มา มายืนรอนี่ นั่งลง นั่งลง นั่งลงรอ นั่งลงรอ ไม่งั้นไม่ให้กิน นั่งลง นั่งลงรอ รอก่อนนะ ไม่งั้นไม่ได้กินนะ รอก่อนนะ รอก่อนนะครับ เดี๋ยว นั่งลง นั่งอยู่ เอาไอ้ทอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต่อมาไอ้รวย ไอ้รวย ไอ้เงินเหรอ เดี๋ยว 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 ใจเย็น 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 ไอ้เงิน ไอ้เงินรอนะ ไอ้เงิน ไอ้เงินนั่งลง นั่งลง ใจร้อนมากเลยนะ ต่อมา ไอ้รวย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เอามือ มือ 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 อ่า สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน ต่อมาน้ำเพชร อ้าว อืม ไปละ ได้กินละ มานั่งกินกันละ อืม อร่อยไหมนะ อร่อยกันไหมล่ะ ตื่นขึ้นมานี่นะ มาพากันนั่งรอกินขนมแต่เช้าเลยนะ แม่ยังไม่ตื่นเลยเนี่ย แต่แม่ตื่นนะเนี่ย ไอ้รวยกินหมดแล้วเหรอ ไอ้รวย ตัวนี้ไอ้รวย ตัวนี้ไอ้เงิน กินหมดกันแล้วเหรอ นี่ก็จะไปมุมโน้นละ ตื่นมามีแต่ไอ้ ไอ้ มีแต่นกมันมาหาบ้านเราอะ นกมันนะชอบมากินอาหารหมาอยู่ข้างในเนี่ย นกนะ เนี่ยมันชอบมาแอบกินอาหารหมาแล้วมันก็ชอบเอาคาบเอาเหยื่อมาทำรังเนาะเพื่อนๆนะคะ จะไปปิดไฟก่อนเนาะ เปิดไฟไว้ทั้งคืนเลยเมื่อคืน อืม เปิดปิดไฟละ ดูไอ้สองตัวนั้นก็วิ่งตามก้นมา วิ่งตามก้น ใครทำเนี่ย ใครทำเนี่ย บ้านรกหมดเลยเนี่ย ฮะ ใครทำเนี่ย โอ้ย มันไม่มีอะไรทำกันเลยนะ วันวันหนึ่ง เอาโน่นเอานี่มากัดกินกันเล่นนะ ดูสิน่ะ รกเต็มบ้านเลย มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่กันเร็วเร็วเร็ว ใครจะกินอีกมาเร็ว ใครจะกินอีก ใครจะกินอีกมา นั่ง นั่งรอ นั่ง นั่งก่อน นั่งรอ ไอ้รวย อ้าว ไอ้เงินมา สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆ ลูก เงิน อ่า ต่อไป ไอ้ทอง สวัสดีครับ เดี๋ยวเดินออกไป อ่า สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน อืม ทำไมไอ้เฮ้ย เฮ้ยหมดว่ะ <laughs> หมดว่ะ ไม่ได้กิน หมดแล้วอ่ะ <laughs> มันหมดแล้วลูก ลืมดูว่าขนมหมด <laughs> แค่นี้ก่อนนะโอ้น่าสงสารไอ้รวยไปโน่นแหละโน่นโน่น <laughs> เดี๋ยวแม่ไปหามาให้ใหม่เดี๋ยวแม่ไปหาขนมมาให้ใหม่นะ